มีหญิงสาวคนหนึ่งได้มายืนรออยู่หน้าร้านวิดีโอของเรา พอเข้าไปถามเราก็ได้รู้ว่าน้องเขาชื่อ Sheila น้องเขาบอกว่ากล้องของเขาเสีย พยายามพาไปหลายร้านแล้วแต่เหมือนว่าซ่อมไม่ได้ก็เลยลองมาเสี่ยงดวงที่ร้านวิดีโอดูเผื่อว่าเราจะซ่อมได้ แล้วน้องก็เอากล้องออกมา กล้องนี้มีชื่อว่า Mr. Click โดยกล้องตัวนี้นั้นสามารถพูดได้ น้อง Sheila ได้บอกว่ากล้องตัวนี้นั้นเป็นของขวัญที่ได้รับมาจากพ่อของเธอ และเสียงพูดของกล้องตัวนี้เป็นเสียงที่อ้างอิงมาจากพ่อของเธอ และชอบลงท้ายประโยคว่าลูกจ๋า นั่นทำให้ Sheila คิดว่าที่พ่อส่งของขวัญชิ้นนี้มา ก็เพื่อที่จะทำให้ Sheila ได้รู้สึกว่ามีพ่ออยู่ใกล้ๆเสมอ แต่ว่าในตอนนี้มิสเตอร์คลิกเอาแต่พูดว่าจะไปถ่ายรูปใน Hollow และจัดการ Ethereal เราจึงแนะนำให้ Sheila นั้นลองตามใจมิสเตอร์คลิกดูสักครั้ง และเพื่อเป็นการตอบแทนเมื่อมิสเตอร์คลิกได้ถ่ายรูปใน Hollow แล้ว ก็ให้กลับมาเป็นของขวัญให้กับ Sheila เหมือนเดิมมิสเตอร์คลิกก็ตกลงตามนั้น หลังจากนั้นพวกเราก็เข้าไปถ่ายรูปกันใน Hollow และจัดการ Ethereal กัน หลังจากจบงาน Sheila ได้บอกให้มิสเตอร์คลิกนั้นกลายมาเป็นของขวัญอย่างที่สัญญากันไว้ แต่มิสเตอร์คลิกยังไม่พอใจอยากจะถ่ายรูปและกำจัด Ethereal อีก Sheila ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยจึงยอมให้มิสเตอร์คลิกนั้นถ่ายรูปใน Hollow เพื่อกำจัด Ethereal จนกว่ามิสเตอร์คลิกจะพอใจ และนั่นก็เป็นที่มาของกิจกรรมในแต่ละวัน ในการที่เราจะต้องเข้าไปกำจัด Ethereal แล้วก็ถ่ายรูปนั่นเอง ในแต่ละวันนั้นน้อง Sheila ได้ค่อยๆเล่าเรื่องราวของพ่อตัวเองออกมา น้อง Sheila ได้เล่าว่าพ่อของตัวเองนั้นเอาแต่ทำงานวิจัย Hollow และไม่ได้กลับบ้านมาเจอกับ Sheila เป็นเวลา 3 ปีแล้ว การติดต่อเพียงอย่างเดียวในแต่ละปีนั้นก็คือการจะได้รับของขวัญวันเกิดที่ส่งมาจากศูนย์วิจัย และในคราวนี้นั้นเป็นกล้องถ่ายรูปกล้องนี้ ซึ่งคุณพ่อนั้นเหมือนจะใช้เสียงของตัวเองนำมาพูด แถมยังเรียกว่าลูกจ๋าอีก ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะฟังแล้วดูน่าอาย แต่ Sheila ก็สัมผัสได้ถึงความใส่ใจของพ่อตัวเอง นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ Sheila ชอบกล้องตัวนี้มาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง Sheila ได้เล่าอีกว่า ในเมื่อมิสเตอร์คลิกไม่ยอมกลับมาเป็นของขวัญวันเกิด ก็เลยกะจะพาให้มิสเตอร์คลิกนั้นเดินไปเที่ยวเล่นในนิวอิริดูแทน เพราะความปรารถนาของ Sheila นั้นอยากที่จะเดินเที่ยวกับพ่อมาโดยตลอด Sheila ก็เลยคิดว่าถ้าได้ถือกล้องที่มีเสียงพ่อเดินท่องเที่ยวไปในนิวอิริดู ก็อาจจะเติมเต็มความปรารถนานี้ได้ มิสเตอร์คลิกก็เลยโต้ตอบมาว่าอยากไปเดินท่องเที่ยวใน Hollow มากกว่า Sheila ก็เลยสวนกลับไปว่าไม่ได้หรอก เพราะใน Hollow นั้นเคยพรากพ่อไปแล้ว ในครั้งนี้ Sheila จะไม่ยอมให้พรากพ่อไปอีก ในตอนนั้นทำให้เราคิดว่าพ่อของ Sheila นั้นอาจจะเสียไปใน Hollow แล้ว แต่ Sheila ก็รีบตอบมาว่าจริงๆไม่ใช่ พ่อของ Sheila ยังไม่ได้เป็นอะไร ที่ Sheila หมายถึงก็คือพ่อเอาแต่วิจัยเรื่อง Hollow ทำให้ไม่มีเวลาให้กับลูกสาวต่างหาก จนถึงตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าน้อง Sheila นั้นจริงๆแล้วอยากเจอพ่อมากๆ จนในที่สุดก็มีวันหนึ่งที่ Sheila นั้นได้ขอมิสเตอร์คลิกให้ช่วยพูดประโยคนึงหน่อย นั่นก็คือ Sheila พ่อกลับมาแล้ว และพ่อก็จะไม่กลับไปที่ศูนย์วิจัยอีก เมื่อมิสเตอร์คลิกได้ลองพูดตามนั้นทำให้ Sheila ได้รู้ว่าสิ่งที่ Sheila ต้องการไม่ใช่ของขวัญจากคุณพ่อ แต่น้องแค่ต้องการให้พ่อนั้นกลับมาเจอน้องบ้างเท่านั้นเอง ทั้งๆที่เป็นวันเกิดของน้อง การอธิษฐานว่าให้พ่อกลับมานั้น ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นจริง Mr.Click ก็เลยสวนไปว่ามันเป็นแบบนั้นไปไม่ได้เพราะ Mr.Click ถูกสร้างมาเพื่อให้คำอธิษฐานของ Sheila นั้นเป็นจริง Mr.Click เลยบอกว่าให้ Sheila ลองตะโกนคำอธิษฐานดู โดย Mr.Click จะแสดงเป็นตัวอย่าง สิ่งที่ Mr.Click ต้องการก็คือเสียงกรีดร้องของ Ethereal Sheila ก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการเรื่องนั้นซะหน่อย วันถัดมา Sheila ได้มาอัปเดตข้อมูลให้ฟังว่าเมื่อคืนพ่อของเธอโทรมา บอกว่ากล้องตัวนี้เป็นของขวัญที่ส่งมาผิด จริงๆแล้วมันคืออาวุธทดลองในห้องวิจัย เป็นอาวุธทดลองสำหรับพลเรือนที่มีฟังก์ชันในการพูดคุยโต้ตอบได้ และให้ชาวเมืองนั้นสามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินใน Hollow ได้ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนการวิจัยนี้จะถูกยกเลิก พ่อก็เลยอยากจะนำกล้องนี้กลับไป ด้วยการที่พ่อนั้นจะเดินทางกลับมาที่บ้านเองเลย Mr.Click เลยบอกว่าเฮ้ยคำอธิษฐานเป็นจริงแล้วนี่นา ในที่สุด Sheila ก็ได้เจอพ่อแล้ว และหลังจากที่เราได้พา Mr.Click ไปถ่ายรูปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งกลับไปที่ศูนย์วิจัย Sheila ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่นำกล้องตัวนี้ไปคืนที่ศูนย์วิจัยแล้ว ในตอนนี้ Sheila นั้นอยากจะใช้เวลาไปกับ Mr.Click ในการเข้าไปใน Hollow และกำจัด Ethereal เพราะเหมือนตอนนี้ Sheila ได้รู้แล้วว่า การที่ Mr.Click นั้นดูมีความสุข Sheila ก็มีความสุขไปด้วยนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของกิจกรรมนักข่าว Hollow แชะๆนะครับเป็นเรื่องสั้นๆที่ดูอบอุ่นหัวใจอยู่นะ หากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็จะสามารถติดตามคลิปต่อๆไปได้ และจะเป็นกำลังใจให้น้อง Sheila Mr.Click และผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย